สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cleanup Crew ลูกทีมทำความสะอาด โอเคก็รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นคนคนหนึ่งนะ ที่เป็นพนักงานทำความสะอาด แบบที่เกิดเหตุอาชญากรรมในวันเนี้ยก็อยู่มาวันหนึ่งก็เหมือนจะโดนเรียกให้ไปทำความสะอาดในสถานที่ที่แบบ เหมือนเขาเคยทำไปแล้วเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเนี่ยว่าเป็นยังไง เสียงแบบโคตรดังอะ ตกแตก เฮ้ย ฮั่นเนี่ยคืออะไรเมื่อกี้ <laughs> คืออะไรโอ้มีสองโอ้มันอันนี้สองจอแต่จอหนึ่งปิดจอหนึ่งพังมัน ตอบโทรศัพท์ อี สวัสดี ฮัลโหล โอ้โหสวัสดีสวัสดีฉันมีงานมาให้นายทำนะที่อยู่ก็คือ17โอ้ฟังดูดีนะ ฉันจะไปเลยเนี่ย มาหยิบที่ทำความสะอาด เหมือนรับงานจากโทรศัพท์แล้วก็บอกสถานที่มาแล้วรับงานจากใครวะตำรวจเลย ไป ค้างโอ้ยเอารถเพิ่งสปอนได้อะไรเนี่ยเข้าบ้านเอ้านี่มาแล้วเหรอ บ้านคุณบ้านเหรอมัน <laughs> โอ้ปิดประตู เปิดตู้ไว้ดีกว่า เฮ้ยปิดไว้ดีแล้วมั้ง เปิดตู้ไว้ <laughs> เอาไง เอาครับดูจากเหตุนะฮะน่าจะ แทงกันตายคา โซฟา ฮัลโหล เออ เคสยากนะ ทำความสะอาดที่เกิดเหตุ เปิดไว้ ให้คนมาเห็นอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้โดนแทงหลังไปเลย อ๋อเราแค่ทำความสะอาดเนาะเราไม่ได้มีหน้าที่มา เหมือนแบบ อะไรอะ ไม่ได้มีหน้าที่มาจัดสถานที่ โอ้กลับบ้านมาแล้วไปต่อ โอ้นี่ไงโทรศัพท์มาอ่ะ สวัสดี อ๋อฉันมีงานอีกงานหนึ่งมาให้นายนะ ที่อยู่ก็483โอเคกำลังไปครับ โอเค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 ออก โอ้ ท้องฟ้ามืดมืด เปิดไว้ อ่ะ นี่ไปพี่ไปมีเรื่องกันที่ไหนนี่ โอ้ห้องน้ำนะครับเฮ้ยปิดม่านทำไม มีปงปิดม่านด้วย เปิดม่านปิดทำไมวะ ห้องนอนนี่ไง โอ้ อ่ะ อ้าว เสร็จแล้ว แล้วประเด็นคือเป็นบ้านที่แบบเปิดพัดลมแบบฟือ <laughs> เปิดมาตลอดอย่างกับมีคนอยู่ ตำรวจไม่คิดจะปิดล่ะ แต่บ้านมันโมเดลแม่ง <laughs> เหมือนกันทุกบ้านเลย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสวัสดี ไม่รู้จักแอนโนดวะ เงียบ โล เงียบว่ะ อ่ะนี่ที่อยู่ วัดไม่ให้ที่อยู่มา เออ แปลกแปลกชะมัดเลย ฉันว่า อืม เหมือนแบบว่า น่าจะลองไปที่นั่นดูเผื่อจะได้แบบว่า อะไรดีๆงานดีๆอ่ะ งานแบบนี้ต้องแข่งกันทำผลงานด้วยเหรอ เดี๋ยวนะฉันเคยมาที่นี่แล้วนี่ ใช่ที่คุณนะ เกิดอะไรขึ้น What is this เฮ้ย โอ้ อะไรน่ะโอ้มีฉันต้องออกจากที่นี่แล้ว โอเคเอ้าประตูเราเปิดไว้ไม่ใช่เหรอ ปล่อยกูไป ปล่อยกูไป แล้วมึงกดโอ้ บักไปเนี่ย เกมบักไปแล้วมั้ง คือจะบอกว่าเราห้ามเปิดประตูค้างไว้ แล้วเสียงมึงยังจะออกมาได้อีกอ่ะ เกมน่าจะบัก <laughs> เออ ดูหวังว่าจะไม่บักนะครับ ปิดตู้ครั้งนี้ปิดตู้ให้ด้วยนะอ่ะ ดูดิ โอ้ อะไรฉันต้องรีบออกจากที่นี่โอ้แล้วนี่ไม่รู้เลยนะ อ้าวเฮ้ยนี่ไง ใครอะตัวอะไร <laughs> โอ้น่ากลัวจังเลย แล้วเราต้องเดินไปเลยนะ ห้องอะไรวะนะมืด แต่ว่าห้องมันคุ้นๆนะ บ้านเรามันห้องเราไม่ใช่เหรอ โอ้ โอ้โห ท่านนี่ ท่านนี่ ท่านนี่โอเคอ่ะรับไปแล้วอ่ะสวัสดี เสียงหายใจ โอ้ เออ เออ เออไปหาหมอมั้งนะ <laughs> ไปหาหมอนะ เพราะว่า เฮ้ย <laughs> มี jump scare อีก โอเคก็จบแล้วสำหรับเกม Clean Up Cow ไม่ใช่ข่าวคูดิเออ Cleanup Crew อะไรนะนี่ไงที่เกิดเหตุฆาตกรรมดันกลายเป็น อันนี้ซะเอง มันกลายเป็นคดีตัวเอง ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือเกมบั๊ก แล้วแม่งต้องเริ่มใหม่ โอ้ ตาย โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปบุย ระวัง ตัวไว้ เฮ้ย